สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดรเคที่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญนะคะ guest สาวสวยของเรานะคะ เป็นสาวสวยนะคะ เป็นเน็ตไอดอลนะคะ ที่มียอด Follow ยอดติดตามและมีแฟนคลับเยอะมากๆนะคะ วันนี้เรามาพบกับน้องน้ำฝนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาสัมภาษณ์น้องน้ำฝนก่อนเลยนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกมาที่ Asean Beauty Clinic คะ
หนูได้ทำการศึกษาค่ะ เกี่ยวกับการ ร้อยไหมหรือว่าฉีดโบท็อกซ์หรือทำปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็ได้มาพบกับคลินิกคุณหมอค่ะ แล้วก็ดูรีวิว แล้วก็เห็นโปรไฟล์คุณหมอ เกี่ยวกับ เรียนจบที่เกาหลี แล้วก็รู้เทคนิคเกาหลีมากค่ะ หนูก็เลยไว้ใจแล้วก็เชื่อใจคลินิกคุณหมอค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะน้องน้ำฝนนะคะ มีคำถามหรือว่ามีอะไรที่จะปรึกษาหมอบ้างคะ
หนูเคยตัดไขมันกระพุ้งแก้มแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยยุบ แล้วก็รูปหน้ายังไม่ค่อยเรียวอะค่ะ ก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอวันนี้นะคะ
ค่ะ การตัดไขมันกระพุ้งแก้มนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าเล็กลงนะคะ แต่ว่าที่ยังเรียวไม่พอนะคะ หรือว่ายังมีความ หย่อนคล้อยอยู่นะคะ เนื่องจากผิวนะคะ แล้วก็ไขมันชั้นบนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็หมอก็จะดูนะคะ น้องน้ำฝนเนี่ย โดยแก้มส่วนใหญ่เนี่ยก็ น่าจะเล็กลงเยอะระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีไขมันชั้นบนอยู่นะคะ นิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือใบหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็มีเหนียงเล็กน้อยนะคะ เกิดจากผิวหนังที่ไม่กระชับนะคะ วันนี้หมอก็จะจัดการนะคะ ก็คือจัดการเก็บไขมันนะคะ ชั้นบนนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ด้วย Meso Fat นะคะ ตัวนี้นะคะไม่แสบไม่บวมนะคะ สามารถทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเก็บด้วย HIFU นะคะ HIFU เนี่ยเป็นคลื่น อัลตราซาวน์นะคะ ก็ซึ่งจะเป็นคลื่นซึ่งยกกระชับผิวหน้านะคะ ได้ถึงระดับชั้นลึกนะคะ แล้วก็เราทำนะคะ เราทำ2ระดับก็คือ HIFU ชั้นลึกและ HIFU ชั้นตื้น ดังนั้นนะคะ มันจะกำจัดทั้งไขมันและช่วยความหย่อนคล้อยของผิวค่ะ
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญและก็เห็นผลมากๆเลยนะคะ ก็คือการร้อยไหมคริสตัลนะคะ ไหมคริสตัลของเรานะคะ เป็นไหมที่มี เงี่ยงนะคะ ซึ่งเงี่ยงเราเนี่ยจะแข็งแรงนะคะ ไหมเส้นใหญ่แล้วก็มีกำลังแรงยกที่สูงมากนะคะ แตกต่างจากไหมธรรมดานะคะ ซึ่งไหมเราจะเป็นไหมคริสตัลซึ่ง มีพลังยกที่สูงมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนเส้นมากนะคะ แล้วก็จะไม่บวมด้วยเนื่องจากเข็มที่เราใช้เนี่ยเป็นเข็มทู่ จะไม่โดนเส้นเลือด แล้วก็จะด้วยเทคนิคของหมอนะคะ จะไม่บวมแล้วก็สามารถทำงานได้เลยนะคะ อาจจะประคบเย็นแค่ 1-2 วันเท่านั้น
อืมหนูจะถามว่าถ้าเกิดมันจะมีอาการบวมเยอะไหมคะถ้าเราได้ทำไปแล้ว
ก็เนื่องจากน้องน้ำฝนจำเป็นต้องใช้หน้าตลอดเนอะเนื่องจากเราเป็นเน็ตไอดอลเราต้องออกกล้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมอจะไม่ทำตุ้มเดียวทีเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะค่อยๆทำนะคะ วันนี้นะคะก็ ขอขอบคุณน้องน้ำฝนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องหัตถการเนอะ กลัวไหมคะ
อืมไม่กลัวค่ะ
โอเค
เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวคุณหมอค่ะ
ใช่แล้วหมอก็อธิบายให้น้องน้ำฝนเข้าใจเกี่ยวกับการทำ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องหัตถการนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำ meso fat นะคะ นี่คือปืนนะคะ Easy Injector นะคะ เป็นปืนที่ทำให้ ยิงแล้วไม่เจ็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ แอลกอฮอล์มาค่ะ เนื่องจากใบหน้าที่ไม่เท่ากันเราจะดีไซน์นะคะ บริเวณที่แก้มใหญ่กว่า เราก็จะใช้ปริมาณ meso และ HIFU ที่เยอะกว่านะคะ ส่วนไหมเนี่ยจะเป็นลิฟต์ในบริเวณชั้นลึก เราก็จะใช้ข้างละ2เส้นนะคะ 1 2 3 เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ นี่ผ่านการแปะยาชาเรียบร้อยนะคะ ให้สังเกตเห็นว่าไม่มีเลือดออกเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้เข็มเบอร์ 31 นะคะ ซึ่งเป็นเข็มที่เล็กมากๆนะคะ ซึ่งเป็นเข็มที่เราใช้ฉีดโบท็อกซ์นะคะ เฉพาะตัวเข็มเนี่ย ก็เล็กมากๆเลย และราคาก็แพงมากด้วยนะคะ ในกรณีที่เจ็บมากเราจะเปลี่ยนเข็มนะคะ เพราะที่นี่เรา จัดเต็มให้กับ คนไข้แบบไม่กักเลย โอ้โห สังเกตเห็นใกล้ๆนะคะ ว่าหลังจากนวดแล้วเนี่ย แก้มยุบลงชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเมโซตัวนี้เห็นผลทันที การปรับรูปหน้านะคะ จำเป็นต้องใช้ความชำนาญนะคะ เพราะว่า Facial Design ในแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกัน อีก2เข็มจะ อีกเข็มเดียวจะหมดแล้วนะคะ เข็มสุดท้ายแล้วนะคะน้ำฝน โอเคค่ะ เดี๋ยวทำหน้าอ้วนๆให้หน่อยนะ กดลงค่ะ โอเค โทษนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บแฟตนะคะ ทั่วๆ 1 2 3 นิดนึงนะ เจ็บไหมคะ
ไม่
กดหน้าไว้นะ หมอจะนวดสักประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เมย่ามาช่วยนวดบริเวณแก้มแล้วก็เหนียงนะ แล้วเราก็จะยิง HIFU ต่อนะคะ HIFU นะคะ HIFU นะคะ High Intense Focus Ultrasound นะคะ เป็นคลื่นนะคะ Ultrasound นะคะ ซึ่งปลอดภัยต่อผิวนะคะ แล้วก็ จะ ทำให้ผิวกระชับขึ้นนะคะ ในชั้น SMAS นะคะ ก็คือชั้นลึกนะคะ แล้วก็ชั้นตื้นนะคะ ซึ่งก็คือชั้นผิวหนังนะคะ โอเคค่ะ ถ้ารู้สึกเจ็บมากบอกนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยจะค่อยๆปรับตามความทนของ หนูนะ เดี๋ยว จะเริ่มแล้วนะคะ เวลาเรายิงนะคะ เราจะยิง ตามเวกเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาแต่ละคนไข้นะคะ ตรงนี้แก้มส้มน้องน่ารักอยู่แล้ว เราจะเก็บไว้ เราจะไม่ไปยิงโดนมันนะคะ เราจะเน้นบริเวณหน้าล่างนะคะ แล้วก็กรอบหน้าแล้วก็เหนียงนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาของน้องน้ำฝนนะคะ ตรงนี้ไฮฟูของเรายิงไม่จำกัดช็อตเลยนะคะ ไม่ยกไม่ให้กลับบ้านนะคะ ตัวไฮฟูสำหรับคนมีไขมันมากนะคะ ทำร่วมกับ meso fat จะเห็นผลดีนะคะ ไฮฟูที่นี่คุณหมอทำให้ทุกเคสนะคะ ดังนั้น ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการปรับพลังงานนะคะ แล้วก็ การปรับเวกเตอร์ของหน้านะคะ ตัวไฮฟูนี่ทำบ่อยๆก็ได้นะคะ มันจริงๆมันอยู่ได้นานถึง 6 เดือนนะคะ แต่ว่า ถ้าต้องการให้หน้าเป๊ะตลอดเวลา 3 เดือนครั้งก็มาซ้ำได้นะคะ หลังจากนั้นอาจจะห่างขึ้นเป็น 6 เดือนนะคะ หรือถ้าร่วมกับการร้อยไหมอาจจะอยู่ได้ถึง 1-2 ปีค่ะ นี่นะคะ เราเปลี่ยนจากหัว 4.5 เป็น 3.0 แล้วนะคะ ตอนนี้หน้าก็วีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ อันหัวนี้จะเจ็บขึ้นนิดหน่อยแล้วก็จะเสียวๆที่ฟันนะคะ แต่หมอลดพลังงานลงนะคะ เพื่อทำให้เจ็บน้อยลง เจ็บขึ้นไหมคะ
นิดหน่อย
นิดเดียวนะ การ balance พลังงานนี่สำคัญมากเลยนะคะ เนื่องจากถ้าเกิดว่าปรับพลังงาน ไม่เป็นนะคะ จะทำให้ burn ได้นะคะ ซึ่ง เป็นผลข้างเคียงอย่างเดียว ของ HIFU นี่เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดแล้วเนี่ยผิวหน้าก็จะไหม้นะคะ เราจะต้องยิงให้ครบ2หัวนะคะ เพื่อปรับผิว กระชับได้ทั้งชั้นลึกและชั้นตื้นค่ะ นี้เราก็จะทำการฉีดยาชาบริเวณที่เราจะร้อยนะ การร้อยไหมนะคะจำเป็นจะต้อง แม่นในเพลนหรือว่าแม่นในจุดที่เราจะร้อยนะคะ ไม่งั้นจะเกิดผลข้างเคียงก็คือบวมและเลือดออกนะคะ แล้วก็ ถ้าร้อยตื้นเกินไปนะคะ ก็จะเป็นร่อง ถ้าร้อยลึกเกินไป ก็จะไม่เห็นผลในด้านการยกนะคะ ดังนั้นการร้อยไหมนะคะจำเป็นต้อง ร้อยกับแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงนะคะ เนื่องจากมันจะ ปรับให้หน้าเราหายเบี้ยวได้ แต่มันก็ทำให้หน้าเราเบี้ยวกว่าเก่าได้เช่นกัน ค่ะนี่นะคะ คือการร้อยไหมนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเราดึงไหมขึ้นแล้วมีวิธีฟิกนะคะ น่าจะยกตามแรงไหม เห็นไหมคะ หมอจะค่อยๆทำการล็อกไหมนะคะ และทำการ ฟิกซ์นะคะ การตัดไหมก็สำคัญนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าตัดไม่เป็นตัดไม่มีคุณภาพไหมจะโผล่ได้นะคะ ดังนั้นทุกขั้นตอนเราจะดูนะคะ โอเคค่ะ ผิวเรียบแล้วก็ไม่มีคลื่นแล้วก็กระชับด้วย เดี๋ยวเราจะร้อยอีกข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว การเจ็บจะหมดไปแล้วนะคะ เหลือแค่ขั้นตอนล็อกไหมนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้ายกขึ้นทันทีเลยหลังจากร้อยนะคะ ที่นี่เราจะมีวิธีล็อกไหมแบบพิเศษนะคะ ซึ่งจะไม่ได้ร้อยธรรมดาแล้วก็ จะมีเครื่องมือในการล็อกไหม เรียบร้อยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กับการทำฉีด meso fat นะคะ HIFU แล้วก็ร้อยไหมยกกระชับหน้านะคะ เห็นไหมคะว่าหน้า balance ขึ้นตรงนี้ที่เคยแก้มป่อง ใกล้เคียงกันแล้วเนอะเดี๋ยวพอ meso fat มันยุบเราก็จะสังเกตเห็นว่าหน้ามันเรียวขึ้นอีกนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ไม่ว่าจะออกกล้องมุมไหนนะคะ ก็จะเป๊ะทุกมุมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะกับ ดร.เคที่และน้องน้ำฝนเน็ตไอดอลสุดสวยของเรานะคะ วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะ น้องน้ำฝนนะคะเน็ตไอดอลสุดสวยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย